เลย
ไอ้ถามเนี่ย ไอ้ฮู้ราคาเลย พอโตสันแม่กับลูกเนี่ย อัน 25,000
จ้ะ
หาหน้าแม่ท้องสี่บาทครับนี่
23,000 บาทจ้ะ
23,000 บาท <laughs> หมูหันมาที่ธนเดชฟาร์มครับ มาฟาร์มของมาดามคอกงัวหรือว่าแม่ อสม. พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ได้ยินข่าวว่าหมูหันสิมานะครับ เพิ่นขายงัวไปก่อนแล้วสองสามตัวนะครับ ขายดีดีพี่น้องครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาแม่ อสม. กันแล้วอยู่ใส่มื้อนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าบอกเลยว่าราคาจุใจ ผู้ใดซ่าถือว่าอดเนาะครับเนาะ เอ้า สวัสดีครับคุณแม่
เอา สวัสดีค่ะ พี่หมูหัน
เป็นจังไดเนาะครับมื้อนี้
โอ้ย สวัสดีจ้าพี่แม่พี่น้อง มื้อนี้แม่ อสม. กับมีงัวมาให้เบิ่ง มีห้าชุดอยู่หรอกค่ะมื้อนี้ ที่แรกว่าสิมีเจ็ด บัดติดจองส่งรูปให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เอาเลย
โอ้
แต่ว่าเหลือห้าเบอร์พี่น้องค่ะ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเด้อค่ะเด้อ ที่ให้การตอบรับแม่ อสม. อย่างดี ชุดก่อนกะเบิด ชุดล่าสุดว่าหั่นกะเบิดภายใน 1 วัน
ครับ
จ้ะ ชุดนี้ก็มีอยู่ห้าเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยง ราคาพอฟังก็มาเอานะคะ มื้อนี้ราคางัวก็อาจสิอยากสูงจักหน่อย เพราะว่าเป็นเกรดงัวงามขึ้นมาแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ กะเพราะว่าผู้ลางคนก็ว่าคือบ่หางามกว่านี้แหน่ เอาแม่ อสม. หามาล่ะค่ะมื้อนี้
ครับ
ราคาสิเป็นจังใดเฮาก็จังถาเบิ่ง ก็พอซื้อคือเก่าเลยพี่น้อง พอซื้อพอเลี้ยง
ครับ
ส่งฟรี 100 โลคือเก่าพี่น้องค่ะ การประกันตำหนิก็มีให้ 20 วันเด้อค่ะเด้อ มีหยังโทรหาแม่ อสม. ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
เป็นตาเมื่อยให้แม่บ่จนปากเศร้าเลยบ่
เอางัวไปล่าม ซุมนั้นเอาไปล่าม ก็เลยบัดนี้สิมาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อจักสิเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดงานตู้เป็นเกลียว สู้ได้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ อสม. ก็มีห้าชุดค่ะพี่น้องค่ะ
เอาตัวไหนก่อนคุณแม่
เป็นแม่ท้อง เอาไปเอาแม่ลูกก่อนจ้ะ ถืกกว่าหมู่
แม่ลูกถืกกว่าหมู่
จ้ะ
ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมียค่ะ
เอาพี่น้องครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่
มื้อนั้นชุดว่าหั่นเนาะ อ้ายอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นโทรมา เพิ่นเหมาสามคู่เลยแม่อ้าย เพิ่นเหมา เพิ่นเว้าง่ายง่าย ผมขอลดคู่ละ 1,000 เอามาส่งเลย ว่าซั่น เอาไปส่งย่าเพิ่นเอเล่ เพิ่นว่าจะสั่งกับแม่ อสม. อีก งัวไปฮอดงามหลาย เพิ่นว่างามกว่าในคลิปอีก
ครับ
เพิ่นบ่ว่ามันสิงามปานนั้นอ้าย
อันโทรศัพท์อ้ายมันบ่ดีตัว <laughs> ถ่ายคลิปงัวขี้ร้าย คนก็เลยบ่ค่อยได้ขาย
จ้ะ เอานี่ละอ้าย บัดที่นี่เฮาก็มาเบิ่งแม่ลูกเลยจ้ะ คู่แรกนะคะ ผู้ใดอยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้เป็นแม่ลูก
แม่ลูกตัวเมียค่ะ แม่สูง 132 ค่ะ
แม่ลูก ลูกตัวแม่พี่น้องครับ จ้ะ ตัวนี้ครับ แม่
สูง 132
132 พี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ
ลูกสาวงามๆค่ะ แม่ก็ฮู้เชื่องค่ะ
อ่ะนะครับ พี่น้องครับ
จ้ะ เอาถ่าย
แม่สาวสวยๆนะพี่น้องครับ เป็น
มีนมติ่งหนึ่งจ้ะ แม่เพิ่นมีนมติ่งหนึ่ง
เพิ่นว่าแม่เพิ่นมีนมติ่งหนึ่งนะครับ
ลูกสาวสีขาวพี่น้อง เป็นลูกโคมโตมาดอกจ้ะ
ครับ
เป็นลูกโคมโตมา อ้าว ลูกกวนกินนม
มันได้ลูกจักตัวครับงัวตัวนี้
ลูกตัวนี้ตัวที่สามจ้ะพี่หมูหัน
ตัวที่สามเนาะ
จ้า
แม่ท้องว่าง
ท้องว่างจ้ะ ลูกเพิ่งได้ 2 เดือนกว่าจ้ะ
อ่ะ ราคาครับคุณแม่
ราคาเปิดไว้ 25,000 บาทจ้ะ
25,000 บาท
จ้า
แม่ลูก ลูกตัวแม่นะ
จ้า ถืกคือเก่าละอ้ายเอ้ย รับประกันคุณภาพสินค้าของงัวแม่ อสม. มื้อนี้บ่หาบ่ได้พี่น้อง เป็นรู้สึกเมื่อยล้า
เมื่อยล้าขายของดี
เมื่อยล้าเฮ็ดทุกอย่างทุกแนวมื้อนี้ เมียล่าก็เลยเป็นบ่หาวปานใดเด้อ ผู้ลางคนแบบว่าแม่ อสม. คือบ่หาวคือเก่านะคะ บ่หาวปานใดค่ะ มื้อนี้ขออภัยหลายๆ
เสียงกับหมดนะครับ
จ้า
ว่ามันน่ะโทรศัพท์หมดมื้อบ่แน่นอนบ่คุณแม่ โอลีแบบเปิดใจเลย
ได้นอนมื้อละ 4 ชั่วโมงค่ะ ตื่นเช้า มื้อเช้าก็ตื่นตี 4 ไปตลาดค่ะ ไปหางัวมาให้พี่น้องเฮานี่แหละ แม่ อสม. บ่ได้อยากอายเด้อพี่น้อง ผู้ลางคนสิบ่กล้าเว้าว่าเอางัวจากไสมาขาย แม่ อสม. ซื้อตลาด
ครับ
ซื้อตลาดบ้าง ซื้อนำบ้านบ้าง สิให้ไปเลือกซื้อแต่นำบ้านมันบ่ได้เด้พี่น้อง จุดที่วัวเยอะก็คือตลาดนัดโคกระบือ เฮาเบิ่งดีๆ ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ครับ
เออ บ่ได้อยากอายเลยว่า อุ้ย แม่ อสม. แม่นแล้วไปเอาแต่งัวตลาดมาขาย คันบ่ตลาดสิไปเอาไสพี่น้อง ไอ้หมูหันสิขี่เที่ยวไปหางัวใส่นำบ้าน
ครับ
จ้ะ ชาวบ้านบัดที่นี่เว้าก็เว้าเนาะ เคยไปซื้องัวท้อง มีแต่อยากขาย ขายเฮาแล้วงัวมดลูกออก บัดนี้เฮาสิเอาไปคืน เงินใส่หนี้เบิดแล้วเนี่ย พี่น้อง มันบ่คือซื้อกับนายฮ้อยเด้ เพราะว่านายฮ้อยเงินเฮาหมุนตลอดบ่ได้ เราสามารถคุยกันได้ คนค้าคนขายด้วยกัน
ครับ
แม่ อสม. ก็เลยบ่ค่อยอยากซื้อนำบ้าน เออ คันมีหม่องไว้ใจแล้วอีจังกล้าซื้อค่ะ สำหรับพวกงัวท้องหรือว่างัวอีหยังสิจ้ะ
ครับ
เพราะว่านายฮ้อยนี่การรับประกันนี่ก็คือโอเคกว่าชาวบ้านอยู่
ครับ
อันนี้ก็บ่ได้ว่าชาวบ้านบ่ดีพี่น้อง ผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ดีดีแม่อ้าย
ครับ
จ้ะ ผู้เพิ่นมีตำหนิหยังเพิ่นก็สิบอก แต่ว่าผู้ลางคนนี่บ่บอก
ครับ
อ้ายคิดว่างัวในคอกมีแต่ขี้ลายๆ บ่ขาย อยากขายอีท้องใกล้ออกนี่
ครับ
งามกว่าหมู่ อยากขายตัวนั้น มาอยู่นำหนูคืนเดียว มดลูกโผล่เพีย เฮาโทรขึ้นไปบ่เว้าบ่หยังนำเฮา
ครับ
มาออกลูกได้ตัวผู้ ลูกฮอดบ่ใหญ่
ครับ
ก็เก็บโตไปค่ะ
อ่ะ โอเค
บทเรียนจ้ะ 20,000 เท่าไหร่ก่อน 25,000 จ้ะ ส่งฟรี 100 โล โอ้ย พี่น้องลืมราคางัวแล้วล่ะ มาพี่อีหล่า มาพี่มา
<laughs>
มาพี่มาลูก มา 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 มา
เอาเท่าไหร่ เอาจำได้
25,000 จ้า พี่หมูหัน
เอาหันคือได้ยินว่า 26,000
25,000 กับพ่อพี่น้อง เปิดนี่ให้ต่อได้อีกเด้อจ้าเด้อ
เอาจังซี่ มื้อนี้แม่ อสม. สมองล้วนพี่น้อง ต่อลงไปเรื่อยๆ ว่าหันมันห้อง 26,000
25,000 25,000 จำได้อยู่ห้อง 25,000
แม่นบ่
จ้า เลข 5 เลข 5
เอา 25,000 เนาะ
จ้า คู่แรก 25,000 ครับพี่น้องค่ะ
เอาคู่แรก 25,000 บาทพี่น้องครับ
จ้า
เอาได้ขายได้นี่แหละ เอาเก็บ
จ้า
เก็บ เก็บ เก็บ
เอาเก็บ เก็บ ลูกก็กวนกินนม
พี่น้องครับ 25,000 บาท
<laughs>
บ่ได้ดอกพี่น้อง ฟ้าวซื้อ หันขาดทุนมาทับไข่หมดแล้วพี่น้อง หันแม่นี่ หันหน้าเลี้ยงแม่ลูก ลูกตัวแม่ 25,000 ขาดทุนนะ ณ ตอนนี้นะ เลี้ยงไปอีกจัก 5-6 เดือนเนี่ย ขาดทุนมาได้ผมเลย
ฮอดเกี่ยวเข่าเนี่ยก็ได้อีกตัวหนึ่งละจ้ะนี่
ครับ
จ้ะ มาเฮาตัวที่สองค่ะ พี่หมูหันเบอร์ 2
เบอร์ 2
เบอร์ 2 ค่ะ
อันนี้ท้องป่ะครับนี่
ท้อง 6 เดือนจ้ะพี่หมูหัน
ท้อง 6 เดือนเนาะ
จ้า ทับโตเด้อจ้า ตัวนี้ท้องทับโต
ท้องทับโต สูงเท่าไหร่ จ้ะ ว่าตัวนี้
สูง 125 126
สูง 125 126 เนาะ
จ้ะ หูเชื่องเชื่องพี่น้องขา ลูกตัวที่สามในท้อง เป็นงัวเท่าโบดค่ะ
ครับ
โบดครบเครื่องเลย
ไอ้ถามเนี่ย ไอ้ฮู้ราคาเลย พอโตสันแม่กับลูกเนี่ย อัน 25,000
จ้ะ
หาหน้าแม่ท้องสี่บาทครับนี่
23,000 บาทจ้ะ
23,000 บาท
<laughs> แม่ อสม. สิเน้นให้ว่าให้พี่น้องเฮาได้งัวดีๆ งามๆ พอเลี้ยงไปเลี้ยงค่ะ ถามว่ากำไรมันมีบ่ มีค่ะ แต่ว่ามันมีถึงมีบ่หลาย แม่ อสม. ก็คือหางัวดีๆ ให้พี่น้องเกษตรกรเฮาค่ะพี่หมูหัน เฮาบ่ได้เน้นหวังผลกำไร เฮาเน้นขายนี่งัว แม่ อสม. นี่อยากให้รณรงค์ให้บ้านเฮานี่กลับมาเลี้ยงงัวทุกครัวเรือน เพราะว่าหยังแม่
ครับ
อสม. บ่อยากให้ใส่ยาฆ่าหญ้า
ครับ
เราอยากให้หญ้านี่ประเทศไทยเฮานี่หญ้าหลายที่สุดแล้วค่ะ
ครับ
ว่ามันหลายที่สุดในโลกพุ้นละเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ออสเตรเลียเขาแฮ่งบ่มีหญ้าสด เขายังเลี้ยงงัวได้อ้วนคักอ้วนแน่ บ้านเฮามีหญ้าบ่พากันไปสีดไปฆ่าแม่อ้าย
ครับ
จังหวะนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย 23,000 ต่ออีกจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ส่งฟรีคันผู้ไกลกะเว้าค่ารถกันได้จ้ะ
อ้ายสมัครเกือบตายคนนั้น แม่ อสม. อีหลีเห็นว่าไอ้ตัวนั่นน่ะ
ฮู้เด้อจ้ะอ้าย ฮู้เด้ โอ้ งัวแม่ อสม. คัดมานี่ คือมีแต่ตัวเชื่องๆ ค่ะ
23,000
23,000 จ้ะ
ประกันท้อง
ประกันท้อง ประกันตำหนิค่ะ
บอกก็บอกเนาะ เอาไปชำแหละก็ได้หลายกว่านี้
<laughs>
เนาะ 23,000 บาทวันนี้ไหม
23,000 บาท เบอร์ 2 เด้อจ้ะเด้อ ทับตู่เด้อพี่น้องเด้อ
ทับตู่
โคมตู่มาจ้า
หันห้ารอบนี้บ่ได้ขายก็ซอยเฮ็ดแล้วเนาะ บ่ต้องมาเอิ้นอ้ายเด้อ บ่ได้นี่ บ่ได้
เฮ็ดคือเก่า มันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะดอกอ้าย เรื่องขายบ่ขายแม่ อสม. ก็บ่ได้ซีเรียสดอก เพราะว่าหยัง เฮาได้พูดได้คุยกัน ได้เห็นหน้ากัน พี่น้องว่าก็อยากเห็น แม่ อสม. ก็อยากอ่านคอมเมนต์ อ่านทุกเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ก็ขอบพระคุณหลายๆ จากทุกหม่องทุกบ่อน คันผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหาแม่ อสม. ได้ค่ะ อยู่บ้านห้วยยางนี่แหละพี่น้องค่ะ คันมาตาทางสาสขันก็สิข้ามสะพานเทพสุดามาหนองกรุงศรีค่ะ คันมาตาทางกระนวนก็เข้ามาห้วยเม็ก แล้วก็ก่อนฮอดห้วยเม็กก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ คันมาตาทางยางตลาดสารคามก็เลยไฟแดง เลยห้วยเม็กมาก็เลี้ยวขวาค่ะพี่น้องค่ะ มาบ่ยาก ฟาร์มแม่ อสม. ติดทางดำ
คันแม่นอ้ายมีอันคนเลี้ยงให้เด้อ อ้ายเหมาทุกรอบเลย เอาอีหลีบอกซื่อๆ
จะตัวพ่อฟังกันบ่อ้าย
แม่นครับ ราคาบ่แพงครับ 23,000 บาท
หูเชื่องๆ เป็นเสื้อ แม่ อสม. เปลี่ยนเข้าให้ใหม่เบิดเลยจ้ะ
ไป ตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปจ้ะ
หันบ่ได้ขายได้วางไหนเนาะ ได้ขาย ได้ขายพี่น้องครับ ผมบอกเลย เป็นได้ซื้อ หันบ่ซื้อรอบนี้สิซื้อรอบใดนะครับพี่น้อง เพราะว่า
มื้อนี้มีบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีอยู่แค่ห้าเบอร์ค่ะ แม่ อสม. หางัวบ่ทัน ก็อยากให้หาดีๆ งามๆ ให้พี่น้องเฮาค่ะ คัดดีๆ ให้ บ่อยากให้มันมีปัญหานำก้น
ครับ
คันตัวใดมีปัญหานำก้น แม่ อสม. ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เพราะว่าหยัง สิ่งที่เฮาบ่รู้ล่วงหน้าเนาะอ้ายเนาะ แม่ อสม. ก็บ่ได้อยากให้เกิด แล้วก็บ่ได้อยากซื้องัวจั่งซี้มาขาย แต่เฮาบ่รู้ล่วงหน้า อาจจะขาทก อาจจะมดลูกโพมดลูกอ๋องเสีย
ครับ
คันมันอยู่ในระยะเวลารับประกัน แม่ อสม. ก็รับคืนให้ เคลมให้ค่ะ แต่ว่าคันมันเกินระยะรับประกันแล้ว ก็โทรมาคุย โทรมาปรึกษากันได้ เฮาก็ซอยเหลือกันได้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าเบิดประกันแล้วบ่รับผิดชอบหยังก็บ่แม่นค่ะ เฮาก็คุยกันได้ อาจจะซอยค่ายาจั่งซี้นะอ้าย
ครับ
อาจจะให้คำปรึกษาจั่งซี้ค่ะ คือจั่งตัวเดือนก่อนขายไปอำเภอนาเชือกค่ะ แม่ลูกตัวผู้ เกิดมาเป็นเดือนแล้วล่ะอ้าย บัดทีนี้มันขาทก เพิ่นก็เลยโทรมาว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ อสม. งัวคือเกินประกันแล้ว แม่ อสม. เลยว่า เอาจั่งซี้ค่ะ เออ ก็เพิ่นก็อยากเลี้ยงเนาะอ้ายเนาะเข้าใจเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนเลี้ยง
ครับ
มันบ่แม่นพ่อค้าแม่ค้า ก็เลยว่าหนูสิออกค่าผ่าขาซอย
ครับ
หนูสิเอาหมอ ทีมงานหมอที่แถวบ้านหนูนี่ ที่ซุมทีมงานกันนี่ ไปผ่าขาให้ เพิ่นก็โอเคค่ะ นี่นัดผ่าวันอังคารสิฮอดนี่อ้าย
ครับ
ไปผ่าตัดขาทกให้ถึงบ้านนะคะ
สุดยอด จ้ะ very good ครับคุณแม่ ทุกคนมันเกิดต้องมีปัญหาหมดแหละ
จ้า คือขายงัวเดือนละเป็น 100 ตัวได้อ้าย คันสิให้มันบ่มีปัญหาเลยก็บ่แม่น
ครับ
ยิ่งเยอะยิ่งมากปัญหา คือจั่งคนเฮาคันอยู่ผู้เดียวก็บ่มีปัญหา คันอยู่สองคน สามคน 10 คน 100 คน แฮ่งมีแต่ปัญหาแม่นบ่อ้าย
ค่ะ
จ้ะ บ่แนวใดก็แนวหนึ่งพี่น้องขา ฮ้ายก็อย่าฟ้าวติ ดีก็อย่าฟ้าวย้อง ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ซะก่อน ฟาร์มแม่ อสม. นี่ อ่ะ บัดที่นี่เบอร์ที่ 3 เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เบอร์ที่ 3 ค่ะ เป็นแม่ท้องค่ะ
ครับ
แม่ท้อง 4 เดือนกว่าค่ะ พี่หมูหัน สูง 142 เซนติเมตรค่ะ
ครับ
แม่นี่เป็นงัวอ่างค่ะ ลูกตัวที่ 3 ในท้องเด้ออ้ายเด้อ
ครับ
ฮู้เชื่องค่ะ เพิ่งแยกลูกได้บ่โดนค่ะ ยังบ่ทันถึงอาทิตย์เลยจ้ะ
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย งัวตัวนี้เป็นงัวคิงหนาอ้าย รอความสมบูรณ์จ้ะ
ครับ
จ้ะ ท้องกับช็อกโกแลตค่ะ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ ประมาณ
142 จ้ะ พี่หมูหัน
142 เนาะ
จ้ะ ท้องกับช็อกโกแลตค่ะ หนาอ่าง ผู้ใดมักงัวอ่างๆ ตีนปุ่มๆ นี่ต้องแม่นี่ค่ะ แล้วก็ฮู้ๆ เชื่องๆ ปากใหญ่ๆ ค่ะ
ครับ ประกันท้องเลยเนาะ
ประกันท้อง ประกันตำหนิค่ะ
อ่ะ ราคา
ราคาเปิดไว้ 38,500 บาท
38,500 บาทตะกี้งัว
จ้ะ
50-60 หมื่นนี่ตรงเสีย
เป็นงัว 50,000 กว่าค่ะ คันเต็มกว่านี้ยังว่าเป็นงัว 50,000 กว่าเลยจ้ะ
อ่ะ แต่ว่าตัวนี้คือเขาขายตามอัน
จ้า ตามราคาช่วงนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็คืองัวกับราคากำลังขึ้นเด้ออ้ายเด้อ สำหรับงัวงามเด้ แม่ อสม. รู้สึกว่ามันขยับขึ้นกว่าเก่าอยู่
ครับ
จ้ะ บัดทีนี้ผู้ลางคนสิว่า เอ้า ว่างัวลง งัวอยู่เขียง เขียงเนี่ยคือขาย 300 คือเก่า พี่น้องขา เขียงเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้ซื้องัวจ่อยไปเฮ็ดเด้
ครับ
เขาเจ้าซื้องัวอ้วน
ครับ
งัวที่อ้วนๆ น่ากินแม่นบ่
ครับ
เขาเจ้าจะสิมีกำไร
ครับ
บัดทีนี้งัวอ้วนอ้าย มันขายได้หลายกว่างัวแม่ม่านพุ้นเดี๋ยวนี้
ครับ
เออ งัวอ้วนนั่น งัวที่เขาเอาไปเชือดนั่น
ครับ
มันขายดีกว่างัวแม่ม่านแม่ท้องพุ้นอ้ายเดี๋ยวนี้ เพราะความต้องการกินเนื้อบ้านเรามันก็เยอะอยู่แล้ว
ครับ
เอานี่แหละพี่น้องโทรมาเด้อค่ะนี่
38,000 บาท
38,500 ค่ะ
กี่เดือนนะครับ
4 เดือนกว่าค่ะ กับช็อกโกแลต
4 เดือนกว่าพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ
จ้ะ
ช็อกโกแลตพี่น้องครับ
จ้ะ
เอา ถือว่าเป็นงัวโครงสร้างใหญ่
งัวโครงสร้างใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดซื้องัวแม่นี่ต้องมีประสบการณ์ในการเอางัวกินนมเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าช่วงคลอดนมเขาจะใหญ่จ้ะ อันนี้แม่ อสม. แจ้งบอกไว้
ครับ
บัดสิว่า เฮ้ย ของงัวจังได๋ อันผู้บ่เคยมีประสบการณ์นี่ ต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่นำค่ะ ยามมันออกลูกเนาะ ไอ้หมูหันมันมันก็สิใหญ่อยู่ดอก
ครับ
เพราะว่าเฮาเบิ่งสิก็ว่ามันใหญ่อยู่
ครับ
เพราะว่างัวแม่ อสม. เนี่ยก็ใหญ่เบิด ซุมใดติดหูน่ะ
ครับ
จ้ะ บอกกันจ้ะ
ถ้างัวหูติดนมใหญ่เห็นป่ะครับ
กำลังสด กำลังเหลี่ยม พี่หมูหันนี่กำลังเหลี่ยมขึ้นมา ลูกออกนมนี่
ครับ
หนังมันหนาเด้จ้ะ งัวแม่นี่ เบิ่งเปียง เบิ่งหน้า เบิ่งตา เบิ่งปากมันจ้ะ
<coughs> ครับ อ่ะ โอเค
เอาจ้ะ
ไป ตัวต่อไป
เบอร์ที่ 3 เนาะ
ครับผม
จ้ะ บัดทีนี้มา มา อีหล่า มา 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 มา
เอาพี่น้องครับ วันนี้เพิ่นบ่ห่าว ผมก็บ่ห่าวอะ ผมสามารถทำร้ายเจ้าของ <laughs> เกือบตาย
รู้สึกเมื่อยล้าจ้ะมื้อนี้
เมื่อยล้าแฮงนะคุณแม่เนาะ
คลิปหน้าเดี๋ยวจัดให้เต็มๆ พี่น้องขา คันการ
เดี๋ยวให้พักฟื้นจัก 2 มื้อ วันพุธเจอกันใหม่
<laughs>
แล้วนี่แม่ อสม. เมื่อยหลาย ขายของดีแลน้ำเงิน น้ำเงิน
อ่ะ เบอร์ 4 ค่ะพี่น้องขา
เบอร์ 4 เบอร์ 4 ตัวนี้เป็นงัวที่โครงสร้างดี ลำตัวยาว
งามมาก คันสิตีคือตีแต่ว่าบ่โบด
ครับ
แต่คันเว้าเรื่องคิง เรื่องตูน เรื่องโตนี่คือสุดยอดค่ะ
ครับ
ท้อง 6 เดือนค่ะพี่หมูหัน
ผสมตัวใดไปเนาะครับ งัวตัวนี้
KF68 ค่ะ
K68
จ้า
แม่กับโครงสร้างใหญ่
โครงสร้างใหญ่
ผสมงัวใหญ่พร้อม
สูง 150 ค่ะ
ตัวนี้สูง 150
จ้ะ เนาะ ลูกตัวที่ 2 ไร้ตำหนิ บ่มีหม่องตีเลยจ้ะ
ครับ ตัวนี้คือบ่มีหม่องตีเลยเนาะ
จ้ะ บ่มีหม่องตีเลย
ไอ้ถามราคาเลยครับ เอา
ราคาแม่ อสม. เปิดไว้ 52,000 บาทจ้ะพี่หมูหัน
52,000 บาท
จ้ะ ส่งฟรี 100 โลพี่หมูหัน แข้งขาใหญ่ๆ เบิ่งคิง เบิ่งเหลี่ยมโต เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังค่ะ
โครงสร้างดีเนาะ เนื้อหนังดี
โครงสร้างดีจ้ะ แล้วก็ทับพอดีพร้อม
ครับ อันนี้อัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วครับเนาะ
อัลตราซาวด์เรียบร้อยค่ะ ใบหลอดครบจ้ะ KF68 จ้ะพี่น้องขา นี่งัวแม่นี่เป็นตาเลี้ยงเทิงเชื่องค่ะ
ครับ
หนาคัก คันว่าสิตีก็คือตีหม่องบ่โบดแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันโบดนั่น โอ้ อสม. กะย้านแม่นราคาไปคักกว่านี้อยู่
ครับ
จ้ะ แต่ว่าคันว่าผู้มักนี่แหละพี่น้อง งัวงาม เกรดงัวงาม ราคามันก็อาจจะสูงแน่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
คนละคนบ่สิว่า เอา บัดคลิปก่อนๆ คือมีแต่ 20,000 กว่า 30,000 กว่า
ครับ
ตามตัวตนมันล่ะพี่น้องขา งัวงามมันขายตัวมันเองเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
จ้ะ ก็สิให้ตามีราคาส่ำเก่าแล้วมันก็บ่แม่น ตัวงามกว่าเก่าก็มันก็ต้องราคาสูงขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
โอเค
จ้ะ นี่แหละพี่น้องขา ท้อง 6 เดือนค่ะ กับ KF68
พร้อมกินน่องนะครับเนาะ
พร้อมกินน่องค่ะ หนังหนาๆ ย่นๆ พี่น้องค่ะ ฮู้เชื่องทุกโตค่ะ งัวคอกแม่ อสม.
ครับ
มา แสดง ย่างมา ย่างมา
แสดงว่าคุณแม่ อสม. เมื่อยหลายนะครับ จนว่าปากฟ้าวเหมือนพี่น้องฟังเสียงโดดนะครับ
ปกติต้องนอนยามกลางเว็นได้จ้ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้นอนเลย เพราะว่างัวหลายค่ะ
บ่ได้นอนเลย
จ้ะ ทั้งงัวเลี้ยงทั้งงัวขายพี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดอีหยังแล้วค่ะ อ่ะ ตัวนี้บ่จูงดอก เพราะว่าลูกมันมักแล่นหนีค่ะ มันตื่นคน
อันนี้ลูกแท้ลูกปลอมครับเนี่ย
ลูกแท้จ้ะ ยังกินนมอยู่จ้ะ
ลูกแท้
แม่ลูกตัวเมียค่ะ พี่หมูหัน
อันนี้คือลูกมันนี่คือลำตัวยาวครับเนาะ
ยาวแล้วก็
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับพี่น้อง
แม่ลูกตัวเมีย แม่ท้อง 4 เดือนกับ KF68
ครับ
ลูกสาวตัวนี้ก็ลูกสาว KF68 จ้ะ
ครับ
เอกสารใบหลอดครบทั้งคู่
ท้อง KF68 นำ
จ้ะ 4 เดือนจ้ะ
4 เดือน
แม่สูง 152
แม่สูง 52
จ้ะ ลูกบ่มีตำหนิแล้วจ้ะพี่หมูหัน งามจบคักค่ะ
ลำตัวยาวครับเนาะ
จ้ะ โบดพร้อม ลำตัวยาว
พี่น้องครับ
คิงดีค่ะ นี่คืองัวทรงลูกค่ะ แต่ว่าตีคือแม่มันนมบอดหัวหนึ่งได้เด้อ ไทยพี่น้องเขาเบิ่งแน่จ้ะ
นมบอดหัวหนึ่งมีสาม
แม่มันมีสี่หัวอยู่นม แต่ว่ากินได้สามหัวค่ะ
อ๋อ มีสี่กินได้สาม
จ้ะ คือบอกพี่น้องเฮา แต่ว่าคันกินได้สาม คันลูกให้โตจังซี่ก็บ่ได้ตีดอกครับพี่น้องค่ะ แม่นบ่อ้าย
ครับ
เออ คันกินได้สามหัวลูกค่ะสิงามปานนี้มันก็บ่ได้ตีดอก ตรวจท้องเรียบร้อยจ้ะ ฮู้ๆ เชื่องๆ ค่ะ แม่เพิ่นเป็นงัวโบดเด้อพี่น้องเด้อ
จักบาทครับงัวแม่ลูกคู่นี้
คู่นี้แม่ อสม. เปิดไว้ 67,000 บาทค่ะ
67,000 บาท
จ้ะ เป็นชุดซื้อสองได้สามจ้ะ
ซื้อสองได้สามนะครับ จ้ะ เนาะ
ในท้องก็มีอีก
ครับ
จ้ะ มาที่แม่สิจูงให้เบิ่งก็ได้ พี่น้อง เฮาว่าสิว่ามันคือบ่เห็นโตแม่มันชัดๆ มาอีหล่ามา นี่พี่น้อง งามค่ะ จบ เป็นงัวที่ส่งลูก เบิ่งท้ายค่ะ
โอ้ งัวแม่บ่ปานใดเนาะ แต่ว่าลูกสุดยอดเนาะ
จ้ะ นี่แหละ เฮาหาแม่จั่งซี้แหละพี่น้องไปไว้คอกเฮา <coughs> หาแม่มันส่งลูกจั่งซี้ล่ะ
ใส่พ่อดีๆ เข้าไป
จ้ะ ใส่พ่อดีๆ เข้าไปนี่ก็พ่อดีค่ะ ใส่พ่อเก่า เขาเจ้าก็ใส่พ่อเก่าเลยจ้ะนี่
โอ้ 60,000 เท่าไหร่นะครับ
67,000 บาทค่ะ
67,000 บาทพี่นะครับ
จ้ะ ค่ะ แม่เพิ่นก็เสือกกินดังจักหน่อยได้เด้อ เข้ากินดังค่ะ
ครับ
จ้ะ โอเค ตำหนิหม่องใดภายนอกที่เฮาสามารถเห็น แม่ อสม. ก็สิบอกไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ
ครับ วันนี้มีอะไรฝากพี่น้อง FC ว่าก่อนที่จบรายการวันนี้ครับ
จ้ะ กะพี่น้องกะซื้อแล้วจ้ะ ช่วงนี้มันก็พอซื้ออยู่อ้าย ครับ ราคาแม่ อสม. ก็คิดว่ามันกำลังขยับขึ้นเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ สถานการณ์กำลังสิดีขึ้นค่ะ ก็หวังว่าให้ราคามันขึ้นโลดก็บ่ได้ย้านนะพี่น้อง แพงบ่แพงเฮาก็ซื้อก็ขายคือเก่า แต่อยากให้ราคามันดีขึ้นเพื่อให้เกษตรกรกลับมาเลี้ยง คันถืกคนก็บ่อยากเลี้ยงแม่อ้าย คนมีแต่อยากขายออก คันมันแพงคนจะพาแล่นกันซื้อ อีหยังคือกัน บ่ว่าปลูกอ้อยปลูกมันแม่นบ่อ้าย
ครับ
ปลูกอ้อย อ้อยถืกก็เซาปลูก พากันมาปลูกมัน มันแพงก็พากันปลูกมัน มันก็ถืก อ้อยบัดแพง
ครับ
จ้ะ มันก็เลยเป็นจังซี่นี่ พี่น้องฝากแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้มีทั้งเบิดห้าเบอร์ มื้อนี้อาจจะบ่หาวปานใด อ้ายถ่ายเพิ่นเบิ่งอีกแน่นี่ ผู้เพิ่นอยากได้นี่ โคมนี่
ครับ
จ้ะ เชียร์โคมนี่แหละ ให้เพิ่นได้ไปเลี้ยงตัวดีๆ ลูกสาวก็บ่ทันเป็นเสือกปานใดจ้ะ เพิ่งใส่เมามื้อนี้นะคะ
ครับ
จ้ะ แม่ใหญ่ๆ หนาๆ เลยพี่น้องค่ะ ส่งลูกสุดยอดเลยค่ะ
โอเค
ลูกตัวในท้องนี่ตัวที่สามจ้ะ
ฝากเบอร์โทรในจ่ายที่นี่
จ้ะ 083 ค่ะพี่น้องค่ะ 797 5939 นะคะ แม่ อสม. หมู่ 5 ครับ เฟซบุ๊กฟาร์มธนเดชเด้อค่ะเด้อ ส่วนไอดีไลน์กะเบอร์นี้เลยจ้ะ
ครับผม
เอาตัวงามๆ จบๆ เอาสิเลยพี่น้อง โทรหาเด้อค่ะเด้อ รอรับสายอยู่จ้า
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ